สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ โอ้ยวันนี้มีสินค้าตัวใหม่นะครับผม นี่ครับชิ้นนี้ชิ้นใหม่ล่าสุดนะครับ โซฟาไม้มะค่านะครับ โอ้โหโคตรใหญ่เลย ใหญ่อลังการนะครับผม ยาว 3 เมตรนะครับ กว้าง 79 เซนติเมตรนะครับผม เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ แผ่นหลังนี่เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ดูครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับผม ใหญ่มาก ใหญ่มาก ไปลองยืนตรงกลางหน่อย ไม่ต้องนั่งนะ อันนี้เพิ่งทาสีไป นี่ครับ ใหญ่มากนะครับผม ใหญ่มาก ต้องใช้รถเลื่อนมานะครับผมเอาเข้าที่เลยครับ ต้องใช้รถเลื่อนเอานะครับผม ตัวนี้โอ้โห นี่ครับ3 เมตรนะครับ ยาว 3 เมตร ตัวนี้ยาว 3 เมตรนะครับผม หนักนะครับ หนักนะครับ ต้องยกกัน 7 คนนะครับ 7 คนมีนะครับ อันนี้ฝั่งหนึ่งต้องยก 3 คนนะครับ แต่ถ้ายกทั้งตัวเนี่ย 6-7 คนนะครับผม หนักมากและมันโอ้โห มันใหญ่จริงๆนะครับผม มันใหญ่จริงๆ นี่ครับ ใหญ่สะใจเลยนะครับผม มีอยู่ 3 ตัวนะครับผม มีไม้มะค่าโมงนะครับ ไม้มะค่านะครับ 1 ตัวนะครับ 3 เมตรนะครับผม และก็มีนี่นะครับ โอ้โห ชุดนี้ชุดยักษ์นะครับ แป้งลองนั่งชุดนู้นหน่อยครับ ชุดนี้ชุดยักษ์นะครับ ชุดยักษ์ใหญ่นะครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ โน่นนะครับ โซฟาตัวนู้นนะครับ ไม้นนทรีนะครับ และก็โต๊ะนะครับ โต๊ะนี่ยาว 4 เมตรนะครับ โซฟายาว 3 เมตร เดี๋ยวนั่งแป๊บนึง โอ้โห ให้ลูกค้าดูให้ชื่นใจก่อน เนี่ยรีบลุกจังเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาว 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ยาว 4 เมตร หนา 4 นิ้วนะครับ หนาเฉพาะแผ่นนะครับ 4 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับ 3 เมตรแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ มีที่ร้านนะครับ โซฟา เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งลุก เดี๋ยวตีเลย นี่นะครับผม นี่นะครับผม โอ้โหนะครับ ใหญ่มากครับผม ใหญ่มาก ใหญ่มาก นั่งเล็กไปเลยนะครับ คนนั่งเล็กไปเลยนะครับ ตัวนี้แผ่นหลังนะครับ หนา 3 นิ้วครึ่งนะครับผม แผ่นหลังหนา 3 นิ้วครึ่งนะครับ พื้นนั่ง 3 นิ้วครึ่งนะครับ และก็ยาวนะครับ 3 เมตรนะครับสำหรับโซฟานะครับ โซฟายาว 3 เมตรจะมี 3 ตัวนะครับผม 3 เมตรจะมี 3 ตัว แล้วก็โต๊ะประชุมนะครับ ยาว 4 เมตรนะครับ หนา 4 นิ้วมี 1 ตัวนะครับ โซฟาก็อยู่ที่ 78,000 บาทนะครับผม โซฟานะครับ ไม้มะค่าอยู่ที่ 78,000 บาทนะครับ และก็มีไม้นนทรีนะครับ อยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ ยาว 3 เมตรเหมือนกันนะครับผม ยาว 3 เมตรเหมือนกันนะครับ และสำหรับโต๊ะประชุมนะครับ โต๊ะประชุมยาว 4 เมตร หนา 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับผม โอ้โห ชุดนี้นะครับ ใหญ่อลังการเลยครับ จัมโบ้มากๆเลย นี่ครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับผม ครับ สวัสดีครับผม